วัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแกมแบบทำงานยิงยาวมากๆ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาแบบ เกือบตีสองแล้วนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยอยากจะมาลบเครื่องสำอางแล้วก็ลงสกินแคร์กัน ซึ่งสกินแคร์ที่แกมจะนำมาใช้ในวันนี้เนี่ยจะเป็นสกินแคร์ที่ช่วยเรื่องแบบว่าริ้วรอยก่อนวัยทำไงให้ผิวหน้าเนี่ยดูอ่อนเยาว์นะจ๊ะเอ่อของบางอย่างเนี่ยแกมก็ได้มาจากเว็บไซต์เอ่อ Yesstyle นะคะนะแล้วก็บางอย่างเนี่ยแกมเพิ่งได้มาก็มีความรู้สึกว่าอยากจะนำมาใช้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี้เนี่ยมาสคาร่าที่แกมใช้เนี่ยเป็นมาสคาร่าของเมลินดานะคะ มีความติดทนนานมากๆนะคะ แกมก็จะใช้คุณน้องคนนี้ก่อนเลย Maybelline Eye and Lip Makeup Remover นะคะ ใช้ยี่ห้อนี้แล้วแบบชอบมาก อะไรที่ทนทนกันน้ำกันเหงื่อ คุณน้องคนนี้เนี่ยเอาอยู่นะคะ แกมขอ ทิ้งเขาไว้แป๊บหนึ่ง ลบได้ สะอาดมาก เพื่อนๆในขณะที่ดูแกมอยู่นะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้ว่า ก่อนนอนเนี่ยเพื่อนๆชอบใช้สกินแคร์อะไร จะบอกว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แกมอะใช้สกินแคร์เยอะมาก ใช้แบบ เจ็ดแปดตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนั้นนะคะ แกมแบบไม่ได้ดูส่วนผสมเท่าไหร่ว่าส่วนผสมเขาตีกันไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือใช้ไปแบบใช้ไปโดยที่ไม่มีความรู้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็พอมาแบบเริ่มอินสกินแคร์มากยิ่งขึ้นนะคะ รู้ว่าส่วนผสมตัวไหนตีกับอะไรอย่างเงี้ย แกมก็คือเริ่มไม่ใช้น้องเขาเข้าด้วยกัน เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตาแกมเนี่ยมีความสะอาดมากๆนะจุดๆนี้ ลบทุกอย่างได้หมดจดจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แกมชอบมากๆนะคะ ก็คือคุณน้องคนนี้เลย Garnier Micellar Cleansing Water นะคะ เขาช่วย เขาเป็น Micellar Water ที่ช่วยลบเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดจริงๆ เดี๋ยวแกมจะ เช็ดให้ทุกคนดูก่อนหนึ่งฝั่ง คือรองพื้นอะไรเงี้ย ก็คือคุณน้องคนนี้เนี่ยเอาอยู่มากๆ หน้านะคะ ค่อนข้างที่จะ แตกต่างจาก เมื่อกี้นี้สุดๆไปเลย อ่ะ แล้วนะคะ สิ่งที่เราจะมาใช้กันเนี่ย อันนี้คือ Pesto Plus Rose Gold Thread Face Mask นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ทุกคน ซึ่งตัวนี้จะเป็น Face Mask ที่เวลาทาไปแล้วเนี่ย ปล่อยให้เขาแห้งแล้วก็ลอกออก นะ ก็น้องเขานะคะ จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ทองแบบนี้เลยทุกคน มีความสีทองมาก ใครชอบมาร์คสีทองแบบนี้นะคะ ล่าสุดนะคะ ออเดอร์จากเว็บไซต์ Yesstyle ของแกมเนี่ย โดนภาษี แต่ว่าทางเว็บเขาเนี่ยโดนไปประมาณ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะ แต่ว่าทางเว็บเนี่ยเขาก็มี refund แบบคืนเงินให้อ่ะ คือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆสั่งของจากเว็บไซต์ Yesstyle แล้วโดนภาษีนะคะ สามารถไปเคลมที่เว็บไซต์เขาได้เลย เขาก็คือช่วยเราตรงนี้นะคะ ไว้เยอะนิดนึงอะไม่งั้นเวลาลอกออกนะคะ มันจะไม่เป็นแผ่นๆให้เรานะคะ นี่ก็จะได้เป็นประมาณนี้ มีความแบบสีทองมากๆนะคะ แกมก็ใช้พัดลมอันเล็กๆอย่างนี้นะคะ จ่อหน้าแกมให้น้องเขาเนี่ยแห้งขึ้น ก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเออหน้าเริ่มตึงๆแล้วนะ เหมือนน้องเขายังแห้งไม่ดีเท่าไหร่ โอเค ผิวเนียนมากเนี่ย คือรู้สึกได้เลยว่าผิวเนียนผิวกระชับจริงๆอะไปล้างหน้ามาแล้วนะคะ จะบอกเลยว่าคุณน้องคนนี้เนี่ยทำเราแบบใช้เวลานานมากกว่าจะเอาตัวเนี้ยออกได้ทั้งหมดทุกคน แต่ว่านี่นะคะคือใบหน้าที่ได้นะคะ ใช้เวลานิดนึงแล้วก็ต้องทาเยอะมากๆเพื่อที่แบบว่าน้องเขาจะแห้งแล้วก็ลอกออก ที่แบบมีความเนียนมีความนุ่มมีความละเอียดมากๆนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้ตัวนี้ เอส เค ทู Facial Treatment Essence นะคะ บอกเลยว่าเป็นน้ำตบตัวหนึ่งที่แพงมาก แพงสุดๆไปเลย แล้วก็พอได้มาลองใช้อ่ะ ก็มีความรู้สึกว่าเออถึงว่าทำไมคนเขาใช้กันเยอะ คือเนื้อเขาอ่ะจะแตกต่างจากแบรนด์อื่น แล้วก็มีความรู้สึกว่าผิวที่ให้อ่ะจะมีความอ่อนโยน แล้วก็ละเอียดกว่าน้ำตบตัวอื่นที่เคยใช้มานิดนึงนะคะ ให้ความลักชูสุดๆ แล้วนะคะ แกมจะใช้ Green Tea Fresh Serum ตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยแกมไม่เคยใช้มาก่อนเลย ไม่แน่ใจว่าน้องเขาจะเป็นยังไง อุ๊ย สีแปลกมาก มีความแบบเป็นกลิ่นชาสมๆเลยอะ เนื้อเป็นอย่างนี้ ขอลองทาหน่อย ชอบกลิ่น ผิวนะคะ ดูมีความโกลว์ดูมีความชุ่มชื้นขึ้นมาเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่แกมอยากใช้วันนี้นะคะ จะใช้ตัวนี้ Centellian เอ่อ Intensive Eye Cream นะคะ จะเป็นที่ทาใต้ตานะคะ รู้สึกว่าใต้ตาค่อนข้างแห้งนะวันนี้ ผ่อนคลายดีเวลาใช้เขานะคะ อย่างหนึ่งที่อยากใช้ในวันนี้นะคะ แกมเพิ่งได้ตัวนี้มาใหม่ Dior Super Potent Serum นะคะ เนื้อเขาเนี่ยจะมีความแบบเป็นเนื้อเซรั่มที่มีความหนาขึ้นมานิดนึงคล้ายๆโลชั่นเลยนะคะ แกมจะลงตัวนี้แหละตบท้าย กลิ่นจะมีความแบบเป็นกลิ่นงาน luxu Dior น่าจะมีน้ำหอมความรู้สึก Night Time Skincare Routine ของแกมวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่เยอะแบบเบาๆกรุบกริบ เพิ่มความชุ่มชื้น เพิ่มความวาวความ glow ให้กับผิวนิดนึงนะคะ แกมีความรู้สึกว่าพอผิวเราฟู ผิวเรา glow ผิวเรามีน้ำเนี่ย พวกริ้วรอยเนี่ยมันก็ดูตื้นขึ้น แล้วก็พวกรูขุมขนเนี่ยก็ดูเล็กลงนะคะ วันนี้ก็เลยมาเล่นสกินแคร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็หวังว่าจะชอบวิดีโอนี้ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็เดี๋ยวตัวไหนเนี่ยแกมใช้แล้วชอบยังไงนะคะ เดี๋ยวแกมมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ส่วนวันนี้นะคะ น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ